ล็อกเก็ตหลวงปู่แขม อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็ล็อกเก็ตหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ก็ สมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ อาจครับ หรือหลวงปู่วิมลธรรมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไหล ทองนะครับ อนุสรณ์ อนุสรณ์ร้อยปีนะครับ มจร นะครับ ขอนแก่น นี้หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้แก้วฝาแขนตั้งแต่ยังเป็นเป็นเด็กนะครับ องค์นี้นะครับ หลวงพ่อเดิม บางคนก็ว่าหลวงหลวงพ่อน้อยสร้างนะ แต่ว่าพระแก้วฟ้าใส่มาตั้งแต่เป็นเด็ก ก็เก็บไว้นะครับ เรามาดูในกล่องในถุงนี้นะ อันนี้ถุงนี้พระแก้วฟ้าก็จะ พกติดตัวตลอดนะครับ นี่อยู่ในถุงแก้วฟ้าก็ไปไหนมาไหนก็ เอาติดตัวตลอดนะครับ อันนี้ก็ได้มา เมื่อวานนี้นะครับ เหรียญ เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญคุ้มเกล้า เนื้อเงิน นะครับ ทหารอากาศจัดสร้างนะครับ อันนี้ โรงพยาบาลภูมิพล นะครับ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทหารอากาศจัดสร้าง มีอยู่สามเนื้อนะ มีเนื้อนวะ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำครับ เนื้อเงินก็หายากนะครับ หายากอยู่นะครับ อันนี้แก้วฟ้าก็ได้มาหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งองค์นะครับ สภาพนี้สวยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพปร แล้วเราส่องดูนะ สวยมากเลยนะครับ ทหารอากาศจัดสร้าง เนื้อเงินก็จะหายากหน่อยนะครับ แก้วฟ้าชอบ ชอบเป็นพิเศษนะครับ เหรียญเหรียญคุ้มเกล้านะครับ โรงพยาบาล ภูมิพลอดุลยเดช ด้านหลังก็จะเป็นพปร นี่ชอบ อันนี้ก็เป็นพระพุทธชินราช เหนือเมฆพัด หลวงปู่ผาง หลวงปู่ผางนะครับ อันนี้คือแก้วฟ้าเก็บไว้ในถุง แก้วฟ้าก็จะติดตัวตลอดนะครับ ตรงนี้ก็สมเด็จ สมเด็จหลวงปู่ผางนะครับ เราก็ชอบ เราก็เก็บไว้ อันนี้ก็เป็น พระพรหมหลวงปู่ผางนะครับ ออกพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ วัดป่ามัญจาคีรี อันนี้จะเป็นเนื้อชานหมากนะครับ จะมีชานหมากด้วยนะครับ เนื้อนี้ก็จะหา ยากหน่อยนะครับ เนื้ออันนี้ เนื้อขาวๆนะครับ ส่วนส่วนมากจะเจอแต่แบบนี้นะครับแบบนี้เยอะนี่ครับ เนื้อนี้เยอะนะครับ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับ เนื้อนี้มีเยอะนะครับ แต่ว่าเนื้อนี้ก็จะหายากหน่อยนะครับ ของหลวงปู่ผางนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สุดยอดนะครับหลวงปู่ฤาษีลิงดำด้านหลังก็เป็นท้าวเวสนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนี้ผม แก้วฟ้านี่ชอบตั้งแต่บวชใหม่ๆนะครับชอบหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ อ่านประวัติอ่านอะไรทุกอย่างเลยครับตอนบวชใหม่ๆนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อันนี้ก็หลวงปู่ผางนะครับ อันนี้ชกอันนี้ออกวัดป่ามันจาคีรี นี่คือความชอบส่วนตัวนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นงานางกวัก